ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย เราก็ได้ฟังพระธรรมเกี่ยวกับเรื่องของพระปรมัตถธรรม พระปรมัตถธรรมเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของรูป เรื่องสภาวะของนามคือความจริงนั่นแหละญาติโยมก็เรียกว่าปรมัตถธรรม ของของจริงอันประเสริฐซึ่งไม่มีการผิดแปลกผันแปรไปอย่างอื่น ท่านเรียกว่าปรมัตถธรรม ปรมัตถะ เนื้อความอันเป็นสิ่งอันประเสริฐ การที่เราได้ศึกษาสิ่งที่ประเสริฐเขาเรียกว่ามันไม่หลงผิด ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเรื่องความเป็นจริงแล้วมันจะทำให้เรานั้น เกิดความสงสัยเกิดความกังวล ในเรื่องสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เราก็ไปยึดไปติด ถ้าเราไปยึดไปติดสิ่งใด ใจของเราก็จะไปทุกข์กับสิ่งนั้น เหตุที่เป็นทุกข์ เพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริง แต่ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่หลงไม่ติดไม่ยึด มองเห็นสภาพธรรมที่เป็นความจริง ความจริงนะเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องศึกษาได้และเข้าใจ แต่ว่าการที่จะไปศึกษาและเข้าใจสิ่งนั้น คนคนนั้นต้องไม่หลง ไม่หลงในเรื่องสิ่งเหล่านั้นที่มีที่เป็น เพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาพระธรรมคำสอนนั้นเป็นเรื่องของ ผู้จะ ต้องอาศัยสติปัญญาไปพัฒนา การพัฒนานี้ต้องพัฒนาความรู้ด้วยการศึกษา อย่างเราจะศึกษาพระอภิธรรมเนี่ย เราก็ต้องศึกษาเรื่องของ สิ่งที่เป็นจริง ซึ่งระหว่างนี้ก็เราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ อกุศลเจตสิกธรรมหรือธรรมที่เป็นบาป เป็นบาปเป็นอกุศล ท่านเรียกว่าอกุศลเจตสิก คำว่าเจตสิกธรรมเนี่ยแปลว่าธรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ธรรมดาจิตใจของคนเรานั้นมันผ่องใสมันบริสุทธิ์ จิตที่ผ่องใสจิตที่บริสุทธิ์นั่นเขาเรียกว่าจิตประภัสสร จิตประภัสสร คือจิตที่ยังไม่มีกิเลสเข้าไปเจือปน แต่ถ้ากิเลสเข้าไปอิงอาศัยมันก็เหมือนกับตะกอนที่มันเข้าไปอาศัยน้ำที่สะอาด มันก็ทำให้น้ำสกปรกฉันใด อกุศลเจตสิกก็เหมือนกันมันทำให้จิตของเรามันเศร้าหมองนะถ้ามันปรุงแต่งโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง มันเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใด มันทำให้จิตใจของบุคคลนั้นเศร้าหมองไม่ผ่องใส ไม่สะอาดจึงเรียกว่าอกุศล ทำให้จิตเศร้าหมองหรือเร่าร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ฟังเรื่อง อกุศลเจตสิกมาเรื่องของตระกูลของโมหะเจตสิก ตระกูลของโลภะ และตระกูลของโทสะวันนี้จะศึกษาเรื่องตระกูลของถีทุกะ ถีทุกะมีสองคือเจตสิกนะถีทุกะเจตสิกก็คือถีนะแล้วก็มิทะ ที่ยกถีนะเจตสิกขึ้นเป็นประธาน เพราะประกอบกับจิตที่เป็น อกุศลสสังขาริก คือเกิดพร้อมกันทั้งสองถ้าไม่เกิดก็ไม่เกิดด้วยกันนะคือเรียกว่าถีทุกะเจตสิกนะ เป็นอกุศลสสังขาริก เกิดไม่พร้อมกัน ถ้าเกิดพร้อมกันเท่านั้นจึงจะเป็นอกุศล ถีทุกะเจตสิกถีนะ เราต้องมาดู แยกกันเกิดไม่ได้นะถีนะต้องมิทะมันต้องมาด้วยกันความง่วงเหงาหาวนอน นะถีนะ ถีนะเจตสิกคือธรรมชาติที่ทำให้จิตหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ ตัวถีนะเจตสิก ท้อถอยจากอารมณ์ สภาพที่จิตคลายลงจากอำนาจของความขมักเขม้นต่ออารมณ์ ถีนะเนี่ยมีสภาวะอัฏฐะความหมายท่านแสดงลักษณะที่จุตุกะ มีลักษณะโดยเหตุโดยผลโดยอาการปรากฏจะพึงกำหนดได้ถึงสี่ประการ อนุสาหะลักขณังมีความไม่อุตสาหะเป็นลักษณะ เป็นลักษณะไง คือจิตใจมันท้อถอย จิตใจมันไม่รับหดหู่นั่นแหละเขาเรียกว่าอนุ อนุสาหะ ลักขณังมีความไม่อุตสาหะ สองวิริยะ วิโนทนะละสังมีการทำลายความเพียรเป็นกิจ คือไม่ปรารภความเพียรเลย ประกอบด้วยความง่วงเหงาหาวนอนท้อถอยจากอารมณ์เป็นกิจ สาม สังสีธนะปัจจุปฐานังมีความท้อถอย เป็นอาการปรากฏเป็นผล นะสีธนะปัจจุปฐานังมีความท้อถอย เป็นผล คือหมายความว่าถ้าถีนะมันเกิดแล้วมันจิตใจมันหดหู่มันท้อถอยมันไม่รับรู้ มันไม่รับอารมณ์ที่มากระทบเลยนั่นคือเป็นผลปรากฏของ ของถีนะ ส่วนข้อสุดท้ายเหตุใกล้ของ ถีนะก็คืออโยนิโสมนสิกาละปทัฏฐานัง มีการกระทำให้ ใจ ต่ออารมณ์ไม่แยบคาย เป็นเหตุใกล้ คือไม่มีเหตุไม่มีผลนะถ้าถีนะมันท้อถอยเกิดขึ้นมันไม่รับรู้อะไร ทิ้งอารมณ์อันไม่เป็นที่รัก เหมือนบุคคลผู้ประกอบด้วยความท้อถอย ในการที่จะรับรู้มันอดนอนสามวันเจ็ดวันอย่างนี้ใจมันไม่รับนั่นแหละเขาเรียกว่า มันมีการกระทำให้จิตใจเนี่ยมีการต่ออารมณ์ไม่แยบคาย เป็นอาการปรากฏนี่ตระกูลของถีนะเอามาดูมิทะกันบ้างตอนนี้ มิทะตอนนี้แปลว่าความโงกง่วง ถ้าบอกได้แก่สภาพที่ทำให้เจตสิกเสื่องซึม ตัวถีนะนะท้อถอยส่วนมิทะตัวเสื่องซึม ถอยจากอารมณ์ คือถ้าเกิดว่าถีนะมันเกิดขณะใดมิทะมันก็เข้าร่วมด้วย จิตใจท้อถอยเสื่องซึม จากอารมณ์นั้นมีลักษณะสี่ประการ อกัมมัญญตาลักขณังถ้าบอกว่ามีความไม่ควรแก่การงานเป็นลักษณะ ยกหัวไม่ขึ้นพูดง่ายๆถ้ามิทะมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันง่วงมันซึมฟังเทศไม่รู้เรื่องฟังธรรมไม่รู้เรื่อง เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง นี่คืออกัมมัญญตาลักขณังมันหนักยกหัวไม่ขึ้น โอโอหนะลักสัง มีการกั้นกำบัง ธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนเป็นกิจ คือมันไม่ยอมรับอารมณ์อื่น เนี่ยเมื่อมิทะมันเกิดขึ้นนะมันเหมือนภาชนะที่มันคว่ำเสียแล้ว มันไม่ยอมรับ ฟังเทศฟังธรรมศึกษาเล่าเรียนเนี่ย โอนะหนะลักสังมีการกำบังธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนเป็นเป็นกิจเป็นหน้าที่ ข้อสาม ลีนตาปัจจุปฐานังมีความท้อถอยเป็นผล จะปลายิกานันทาปัจจุปฐานังหรือมีความโงกง่วงนะเป็นผลปรากฏ แม้ถ้าพูดถึงคนง่วงเหงาหาวนอนดูตามันสลึมสลือ คือมันรับไม่ไหวแล้วมันจิตมันยกไม่ขึ้นถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะทำงานได้ ข้อที่สี่ก็คืออโยนิโสมนสิการะปทัฏฐานัง มีการทำไว้ในใจต่ออารมณ์ไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ คือถ้าความง่วงมันเกิดแล้วมันเบลอมันไม่รับรู้อารมณ์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นถีนะมิทธะที่เกิดพร้อมกันมันท้อถอย ตัวถีนะจริงๆนะมันมีหน้าที่ทำให้จิตที่เกิดพร้อมกันกับตนมันท้อถอยจากอารมณ์ ส่วนมิทธะเจตสิกนั้น มันมีหน้าที่ทำให้เจตสิกอื่นๆที่เกิดพร้อมกันกับตนท้อถอยจากอารมณ์ อุปมาถีนะเหมือนดวงไฟนะ ส่วนมิทธะเหมือนแสงสว่างจากดวงไฟ เมื่อดวงไฟมันหรี่ แสงสว่างก็จะลดน้อยลงพร้อมกันไปด้วย ถีนมิทธะเจตสิกนี้ คนที่จะละได้ก็ คนนั้นต้องเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ทั้งหลายไม่ได้หลับนอนด้วยกิเลส แต่หลับนอนด้วยความอ่อนเพลียของร่างกาย นี่ความแตกต่างกันนะ แต่ถ้าปุถุชนเนี่ยเขาเรียกว่าอ่อนเพลีย ด้วยถีนมิทธะ เพราะเมาอาหารบ้าง พักผ่อนไม่เพียงพอบ้าง เนี่ยเกิดทำให้เกิดถีนมิทธะเท่านั้นเสื่องซึมท้อถอย คือพูดถึงว่ามันเป็นตระกูลของเจตสิก ถีนมิทธะเนี่ยมันเกิดพร้อมกับจิตที่เป็นสสังขลิกคือจิตใจมันต้องมีการชักชวนกระตุ้น ชักชวนกระตุ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงจำเป็นอยู่เองว่าการที่จะเข้าไปรู้เห็นสภาพความจริง สิ่งที่ประจักษ์ปรากฏนั้นเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของ อกุศลธรรมแล้วล่ะ อกุศลธรรมอันนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลใดมันก็ท้อถอยจากอารมณ์ และทำให้จิตไม่มั่นคง มันเป็นเหตุทำให้สัมปยุตตธรรมนั้น ท้อถอยไม่รับรู้ พูดถึงว่าถ้าเป็นความดีเราสร้างกุศลเกิด มันมีเหตุจูงใจทำให้ง่วงเหงาหาวนอนไม่รับรู้ ศึกษาไม่รู้นี่เป็นตระกูลของถีนมิทธะ แต่ถ้าผู้เจริญวิปัสสนานั้นอย่าไปทุกข์ใจกับมันนะ เพราะว่าถีนมิทธะมันเกิดขึ้นก็ให้มีสติระลึกว่าโอ้ความง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย มันเป็นตระกูลของอกุศลและเจตสิก มันไม่มั่นคง มันทำให้จิตใจของเราท้อถอย แล้วก็ถ้าเราไปรู้สสถานะของถีนมิทธะมันทำให้จิตใจหดหู่ท้อถอยแล้ว ให้เรารู้ว่านี้คือเป็นสภาพของนามธรรมไม่ใช่เรา ความหดหู่ท้อถอยนั้นมันเป็นอกุศลเจตสิก เป็นตระกูลของถีนมิทธะ มีพระเถระรูปหนึ่ง ท่านถูกถีนมิทธะ ครอบงำ เดินจงกรมแต่ท่านไม่ละความเพียร เดินจงกรมไปตกลงไปในร่องที่มีหลุมหนาม เมื่อตกไปในหลุมหนาม หนามมันก็ทะลุแทงเท้าของพระเถระ อันนี้เกิดจาก การที่พลัดตกเพราะความง่วงเหงา หาวนอนของถีนมิทธะแต่ท่านก็อาศัยทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเจริญวิปัสสนาท่านบอกว่าบรรลุธรรมได้ ความง่วงมันเป็นอุปสรรคของการปฏิบัติธรรม ถ้าเราไปปฏิบัติที่ไหนถ้าความง่วงมันเกิดขึ้นปฏิบัติธรรมถ้า ใจไม่เข้มแข็งจริงๆแล้วมันจะ ตกจากกรรมฐาน นี่เป็นตระกูลของ โทสะก็มีถีนมิทธะเกิดขึ้นเพราะไม่ชอบ ถีนมิทธะเกิดขึ้นเพราะจิตมีสภาพเป็นสสังขาริก เป็นโลภะก็มี โลภะแต่เป็นสสังขาริกจิตใจมันท้อถอย เสื่องซึม เพราะมันมีการจูง นี่ตระกูลถีนมิทธะ แต่ผู้เจริญวิปัสสนาท่านบอกว่าเมื่อถีนมิทธะเกิดก็ให้รู้ด้วยมันเป็นนิวรธรรม ไม่ใช่ไปกำหนดให้มันหาย แต่ให้รู้ว่าสภาพของ นามธรรมคือถีนมิทธะเกิดขึ้นมันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นเพราะได้เหตุปัจจัย การปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ต้องพัฒนานะพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้ หลงลืมไม่เป็นไร ผู้ปฏิบัติจะต้องทำความเข้าใจถูกว่าเราปฏิบัติธรรมเราต้องมารู้สภาพความจริงของนามธรรม โลภะเกิด ไม่ใช่ว่าไปกำหนด ให้มันหาย แต่ว่าเมื่อโลภะเกิดให้เข้าใจว่าโลภะเนี่ยมันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง การรู้ธรรมะก็คือรู้สภาพนามธรรมที่กำลังเป็นไป หรือ การรู้สภาพของ โทสะที่มันเกิดขึ้น มันกระสับกระส่ายมันเร่าร้อน บางทีไม่ง่วงความโกรธเกิดบางทีความโกรธเพราะไม่ชอบทำให้เสื่องซึม จิตใจท้อถอยจากอารมณ์ไม่รับ นี่ตระกูลของอกุศลที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานะ ถีนะ-มิทธะเกิดบางทีมันไม่ได้เกิดแต่ถีนะ-มิทธะเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ มันมีตระกูลของความสงสัยเข้าไปอิงอาศัยเอ๊ะมันเป็นจริงหรือเปล่า ใจมันท้อถอยก็ยังมาเกิดความสงสัย ความสงสัยตัวนี้ท่านเรียกว่าวิจิกิจฉาเจตสิก เหมือนน้ำที่มันกระเพื่อม มันทำให้มองอะไรมันไม่ชัดมันเคลือบแคลงสงสัย สงสัยในอารมณ์ตอนนั้น เพราะฉะนั้นเจตสิกดวงนี้จึงประกอบกับจิตที่เป็นโมหะเท่านั้น หลง เอ๊ะเป็นตัวเราหรือเปล่ากายเนี่ย หรือใจนี่เป็นเราเนี่ยหลงกายว่าเป็นเรา หลงจิตว่าเป็นเรา การยึดผิด การยึดผิดนี่แหละเขาเรียกว่าวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเจตสิกนี่มีสภาพที่มีความสงสัย ไม่อาจแก้ไขเยียวยาด้วยญาณปัญญาของตนได้ จึงสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในสิกขาในศีลในสมาธิในปัญญา นี่เป็นความสงสัย ความสงสัยท่านจำแนกแยกอัต ลักษณะของความสงสัยไว้สี่ประการนะ สังสยลักษณะเนี่ยมีความสงสัยเป็นลักษณะ อ่าก็เรียกว่าเจ้าบทเจ้ากลอนเจ้าเจ้าแนวความคิด สองกัมปนะละสา มีความหวั่นไหวในอารมณ์เป็นกิจ เหมือนหลักที่มันปักอยู่ในน้ำมันกระเพื่อมอยู่ตลอดเวลา นี่ความสงสัย ข้อสาม อนิจชยปัจจุปฐานามีความไม่สามารถตัดสินใจได้เป็นผล ลังเล ลังเลไม่สามารถที่จะ ดิ่งลงไปสู่อารมณ์นั้นได้ ตัดสินใจไม่ได้นี่เอง และข้อที่สี่อโยนิโสมนสิกาละปทัฏฐานา มีการกระทำไว้ในใจต่ออารมณ์อันไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ นี่ความสงสัย ความสงสัยมันเราเดินทางกลางค่ำกลางคืนมันสงสัย เห็นตอ คนกลัวผีก็นึกหาผีก่อน เห็นตอก็นึกว่าเป็นผี เห็นรากไม้ก็นึกว่าเป็นงู เห็นอะไรมันก็เกิดความสงสัยเกิดความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ความสงสัยในความหมายของวิจิกิจฉานะไม่ใช่ความสงสัยในวิชาการนะ ความสงสัยเนี่ย หมายเอาเฉพาะความสงสัยในลักษณะแปดประการ แปดประการก็ คงเล่าให้ฟังโดยย่อนะเดี๋ยวเอาไว้ฟังในตอนต่อไป แปดประการมีอะไรบ้างสงสัยในคุณของพระพุทธเจ้า สองสงสัยในพระธรรม สามสงสัยในคุณของพระสงฆ์ สี่สงสัยในไตรสิกขา ห้าสงสัยใน อดีตชาติคือขันธ์อายตนะธาตุในชาติปางก่อน หก สงสัยในอนาคต ว่าตายแล้วเราจะเป็นยังไง เนี่ยเขาเรียกว่าสงสัยขันธ์อายตนะธาตุที่จะเป็นอนาคต ข้อเจ็ดสงสัยขันธ์อายตนะธาตุ สงสัยทั้งอดีตเราเคยเป็นอะไรมาหรือเปล่า และต่อไปเราจะเกิดเป็นอะไรเนี่ยคือคือสงสัย ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าจะเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย และข้อที่แปดความสงสัย ในปฏิจจสมุปปาทธรรม ความสงสัยอันเป็นเหตุ เป็นผลอาศัยกันเกิดขึ้น เกี่ยวเนื่องกันไปไม่ขาดสายนั่นแหละ ความสงสัยเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นวิจิกิจฉา ความสงสัยในวิชาการต่างๆอันเป็นเหตุสมมุติบัญญัติ เพราะสัญญายังอ่อน ไม่ใช่สภาพของวิจิกิจฉาเราจำอะไรไม่มั่นจำภาษาไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่วิจิกิจฉามันเป็นความ สัญญายังอ่อนท่านว่า แต่ถ้าความสงสัยที่เป็นวิจิกิจฉานั้น ต้องเป็นความสงสัยที่ ซึ่งเกิดขึ้นอันประกอบมีโมหะเป็นมูล มีความหลงความไม่รู้เป็นลักษณะ แต่ว่าความหลงความไม่รู้น่ะ บางทีมันเกิดจาก อุทธัจจะเจตสิกก็ได้ นะ ความสงสัย ความสงสัยมันจึงมีมากเพราะฉะนั้นเรื่องอกุศลธรรมเนี่ยญาติโยม ให้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องของธรรมะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แม่ญาติโยม พอมองดูเวลาก็หมดเวลาอีกแล้วนะคงจะต้องเอาไว้ติดตามในตอนต่อไป วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร